ดูท่าจะต้องเป็นบทเรียนครั้งสำคัญในชีวิตแหละครับสำหรับพานทองแท้ชินวัตรหรือโอ๊คที่หลังจากริอ่านกระโดดเข้าสู่เกมทางการเมืองเพื่อหวังช่วยพ่อโดยการโพสต์ความเห็นหรือประเด็นต่างๆผ่านเฟซบุ๊กของตัวเองแล้วก็กลายเป็นข่าวฮือฮาขึ้นมาเรื่อยเพราะว่าประเด็นที่โพสต์ออกมานั้นเป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจล่าสุดก็คือกรณีทักษิณชินวัตรเยือนสหรัฐอเมริกาและพานทองแท้มาโพสต์ว่าทักษิณชินวัตรจะไปงานถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถแต่ถูกพันธมิตรขัดขวางทั้งที่ข้อจริงเมื่อพิสูจน์แล้วเหตุการณ์ดังกล่าวไม่ได้เกิดขึ้นเลยไม่ได้มีการเตรียมการเพื่อการถวายพระพรหรือการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถแต่อย่างใดนี่แหละครับเป็นบทเรียนสำหรับประเด็นทางการเมืองต่างๆโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กของพานทองแท้ชินวัตรที่ไม่ได้ทำเองเรื่องนี้เจ็บปวดครับเพราะไม่น่าจะจบง่ายๆสนธิญาณ ชื่นฤทัยในธรรมรายงาน